ไลฟ์ละแสนเตง นี่จ่ายแพงกว่าคนอื่นนะจ๊ะไม่ได้จ่ายเลทเท่าคนอื่นจ้ะ ไม่ต้องส่งของขวัญให้หนูหรอกทุกคนเก็บไว้ส่งให้น้องตอนน้องไลฟ์ อย่าส่งให้หนูเลยเจอกันพรุ่งนี้ได้เจอกันแน่นอนหนูไม่หายอ่ะพี่ดาคุณดา สวัสดีน้องป๊อปนะคะหนูไม่หายอ่ะ แพ้ท้องอ่ะ ป๊าป๊าขโมยเสื้อเมียมาใส่เหรอคะ เสื้อป๊าป๊าเหรอ อ๋อเราซื้ออะไรเดียวกันเหรอใช่ป่ะของเขาอยู่ในตู้อยู่ป่ะ อันนี้ป๊าหยิบจากฝั่งป๊าหรือว่าฝั่งเขา
เอาดวงมาให้
แสดงว่าของป๊าเพราะของเขามีลายนี้ ใช่ป่ะล่ะ งั้นป๊าเอาเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนกันละใส่ลายเดียวกันเอามาดิป๊าหยิบมาให้เขาดิ ฉีดน้ำหอมใหม่ก็ได้ อันนี้เอาไว้ใส่พรุ่งนี้ดาวินชี ขอบคุณที่ปกป้องอ่ะจริงๆอะคือหนูไม่อยากให้น้องมาพูดอะไรอยู่แล้วอะน้องเห็นอะน้องก็เสียความรู้สึกอยู่แล้วค่ะหนูขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะแม่ ฉีดน้ำหอมใหม่ หนูอะไม่ต้องคิดหรอกว่าเดี๋ยวหนูก็ดีนะไม่แพ้เหม็นสามีหนูไม่เหม็นแต่ว่าหนูอะแพ้เรื่องการกินมากกว่า เปลี่ยนเสื้อเพื่อคู่กัน จริงๆเอาจริงๆนะหนูไม่หนูว่าพูดตลอดเวลาที่หนูไลฟ์หรือว่าเวลาที่หนูไปอยู่ในไลฟ์น้องๆหรือไลฟ์ใครก็ตามหนูพูดตลอดว่าหนูว่าเคารพการตัดสินใจของทุกคนหนูเคารพสิทธิความคิดเห็นของคุณนะคะความคิดเห็นของทุกคนแต่ว่าสิ่งที่หนูอะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นคือเมื่อคุณจะจิ้นน้องกับใครคุณจิ้นได้หมดหนูพูดเสมอถูกปะหนูพูดเสมอเลยว่าจะจิ้นน้องกับใครได้หมดแต่รบกวนอย่าพาดพิงอีกคู่หรืออย่าพาดพิงอีกฝั่งมันไม่ดีเช่นเดียวกันค่ะคนจิ้นนุ่นก็ไม่มีสิทธิ์ไปพาดพิงคู่อื่นๆหนูกินแทนพี่หนึ่งน้ำหนักขึ้น3 โลแล้วขอบคุณเจ้าพิมพ์มาก รักที่สุด <laughs> ด้อมพิมพ์พ่อโอป้ากับยายตาโตเลยค่ะ เราดูรายการพี่นุ่นอยู่ เมื่อคืนก็ไปเดินเลียบด่วนกัน หนูว่าไม่ได้ไปหนูไม่ได้ไปจัดการความรู้สึกของพวกเขาได้หนูพูดในมุมของหนูเลยนะ หนูว่าไม่สามารถไปจัดการความรู้สึกของเขาได้บางสิ่งบางอย่างอ่ะเขาเป็นของเขาเองเขาทำของเขาเอง ส่วนใหญ่อ่ะไม่มีใครไปพูดเลยไม่ว่าจะเป็นคนหลังเวทีหรือผู้กำกับไม่มีเขาเป็นของเขากันเองถามว่า คลิปที่ลูบหัวเห็นปะที่ขวัญแกล้งอ่ะขวัญแกล้งนู่นอ่ะแล้วนุลูบหัวใครไปนั่งกำกับอยู่อ่ะ แล้วมันมีในบทปะล่ะ ทั้งที่เรื่องนี้ก็เคยแสดงมาแล้วอ่ะมันมีในบทเหรอมันก็ไม่มีไงไม่มีในบทนะที่หนูจะไปลูบหัว ไลฟ์ขายกาแฟอย่างเงี้ยหนูยืนเล่นโทรศัพท์อยู่เลยจังหวะโอบเอวอะแล้วใครจะไปแบบ ใครจะไปทำใครจะไปนั่งสั่งได้ พี่หนึ่งนี่ขนาดยังไม่กินบอลลูนนะคะเจ้าพิมพ์ช่วยขายของสุด เนี่ยเอาดิเจ้าพิมพ์มันอยู่กับไอ้นุ่นมานานเท่าไหร่เจ้าพิมพ์เคยบังคับอะไรนุ่นได้ปะ จะพิมพ์บังคับอะไรนุ่นได้ปะ ไม่มีใครไปบังคับให้เขารักกันได้หรอกค่ะมันไม่ได้เกี่ยวหรอกค่ะอย่าใช้คำว่าหนูเป็นนายทุนใหญ่หลายพูดว่าหนูเป็นนายทุนใหญ่ หนูเป็นนายทุนใหญ่อะหนูไม่เคยนะที่จะให้น้องทำตามที่หนูต้องการ เพราะความสุขของหนูคือความสุขของนุ่นหนูพูดกับเขาตลอดทำอะไรทำเลยทำที่มีความสุขทำไปเลย หนูก็พูดแค่ว่า ทำไปเถอะ ไม่เป็นไรทุกครั้งที่น้องเจอดราม่าแล้วน้องท้อแล้วน้องไม่ไหวหนูก็พูดกับน้องแค่ว่า ไม่เหลือใครก็มีพี่หนูก็ไม่ทิ้งให้แบบว่าน้องจะอยู่เดียวดายแบบโอ้โห ไม่ทิ้งหรอกค่ะอยู่กันมาขนาดนี้แล้ว มัน เด็กๆเองเขาก็รู้ ว่าหนูเป็นยังไง และหนูก็ไม่อยากให้น้องมานั่งพูดถามว่ามัน น้องมันรับรู้ว่ามันเสียความรู้สึกไหมมันเสียความรู้สึกอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาว่าไม่ได้พูดแต่หนูคนดูไลฟ์เขาอะทำไมถึงมา confirm กับหนูว่าเขาพูดว่าเดือนเดียวดับ ไม่ถึงเดือนเดี๋ยวดับ ขอบคุณค่ะแม่ปักตะกร้าให้หน่อยไม่ขี้เกียจขายของ เมื่อคืนฟังสุขอบคุณค่ะ พูดค่ะพูดเยอะเนี่ยแล้วดูดิคนที่ฟังอ่ะบอกว่าเขาพูดเยอะมาก